สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ชาวบ้านมาขอโชค เจ้าแม่ตะเคียนทองไม่ผิดหวังได้เลขเด็ดงวด1 กันยา 64จากรายงานข่าววันนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านวัดทุ่งศรีหมู่ที่3ตำบลทุ่งศรีอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เปิดตัวหมู่บ้านโอท็อปหัตถวิถีบ้านทุ่งศรี แนะนำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รู้จักจนมีนักท่องเที่ยวจากที่ต่างๆเข้ามาท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านทุ่งศรีเป็นจำนวนมากจนสร้างโอกาสและรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวต้องหวนกลับเข้าไปบ้านทุ่งศรีอีกรอบคือการขอพรขอโชคลาภจากตะเคียนทองวัดทุ่งศรี สำหรับตะเคียนทองวัดทุ่งศรีเป็นตะเคียนทองที่มีอายุหลายร้อยปีนำขึ้นมาจากแม่น้ำแม่คำมีมีศรัทธา ตั้งชื่อว่าเจ้าแม่ป่าตะเพียนทองหรือวงเล็บเจ้าแม่ยิมยิม อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวมาหาโชคลาภได้เลข50จึงนำไปเสี่ยงดวงปรากฏว่าถูกรางวัลจนเป็นที่กล่าวขานของชาวบ้าน ทำให้ช่วงระยะใกล้หวยออกจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปขอเลขเด็ดจำนวนมากสำหรับครั้งนี้มีนักท่องเที่ยวเข้าไปรูปต้นตะเคียนได้เลข21จึงคาดว่าจะนำเลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลุ้นโชคงวดวันที่1 กันยายน 64 ต่อไป หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ